3 อย่างที่คนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับ perfectionist
ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ perfectionist มันมีอะไรบ้าง
มันมีหลายอย่าง แต่ถ้ารวบง่ายๆแล้วกัน อย่างแรกเลยคือคิดว่าคนที่เป็น perfectionist ต้องขยันเสมอ
อืม
อย่าง lazy perfectionist สาเหตุที่เขาไม่ทำอะไร ไม่ใช่เพราะเขาไม่อยาก แต่เขามีมาตรฐานที่สูงมาก แล้วกลัวว่าจะไปไม่ถึงมาตรฐานนั้น เลยไม่กล้าที่จะเริ่มทำสักที ข้อถัดมา perfectionist เนี่ยทำงานอะไรแล้วงานจะออกมาดีเสมอ
อืม
perfectionist กลุ่มหนึ่งที่อาจจะถึงขั้นเรียกได้ว่าเป็นโรคทางจิตเวชเลย เรียกสั้นๆว่า OCPD เขาจะเรียกว่าบุคลิกภาพผิดปกติแบบย้ำคิดย้ำทำใช่
เหมือนโรคย้ำคิดย้ำทำ
จะต่างกัน คือด้วยความที่เป็นบุคลิกภาพอะมันจะติดตัวคนคนนั้นมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่วัยรุ่นแล้ว
อืม
แล้วก็ค่อยๆโตกับมันมาเรื่อยๆ ต้องจัดหนังสือให้องศาเป๊ะเท่านี้ปากกาวางเรียงไล่สีเรียบร้อยตลอดเวลา
อืม
มีแนวโน้มครับ ไม่ได้แปลว่าเป็นนะ ประเด็นคือถ้ามันเริ่มเป็นโรคแล้วครับคนที่มีบุคลิกภาพแบบนี้นะจะโฟกัสรายละเอียดทุกจุดเลย
ครับ
เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจนทำให้ลืมมองภาพรวมของงานใหญ่ไป งานก็เลยอาจจะไม่ได้ออกมาดีเสมอไปอันสุดท้ายคือคนจะชอบคิดว่า
ครับ
perfectionist ชอบความ perfect ถ้าเป็น perfectionist แบบยิงสังคม
ครับ
ตัวเองไม่ได้อยาก perfect แต่รู้สึกว่าถ้าทำให้ดีทำให้เป๊ะจะได้รับการยอมรับหรือเป็นส่วนหนึ่งของสังคม